แจกโค้ดฟรี ก็สวัสดีชาวไทยทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะใครใดๆที่ลงเข้ามาดูด้วยนะครับผมวันนี้คุณก็อยู่กับผมเช่นเคยกับช่อง protae นะครับและในวันนี้เราก็อยู่กันในเกมไม่ต้องพูดแล้วนะครับทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่ามันคือเกมอะไรใช่แล้วมันก็คือเกม อาร์ โอ วี นั่นเองนะครับ แล้วก็ต้องบอกกันเลยนะครับผมว่ามันมันได้มีการอัปเดต patch ใหญ่มากๆเลยนะครับมีอัปเดตอะไรเข้ามาเต็มเลยใน Hero Support เอาตัวใหม่เข้ามานะครับและตัวใหม่ที่เข้ามาเนี่ยมันมีชื่อว่าบาคุซันนะครับถือว่าเป็นตัวละครอีกตัวละครนึงที่น่าสนใจมากๆเลยที่เขาบอกว่ามันจะมาแทนไอเด็กได้เนี่ยไอเด็กจักรพรรดิเด็กเนี่ยหรือว่าที่ทุกคนเรียกกันว่าเด็กดอกเนี่ยที่เรียกว่าเด็กดอกเนี่ยก็เพราะว่าเราสุ่มมันไม่ได้ทีไงเราเลยโมโหเราเลยเรียกมันว่าเด็กดอก แล้วในวันนี้เนี่ยผมจะมาเปรียบเทียบความดีความชอบของบาคุซันกับจักรพรรดิเด็กว่าตัวไหนเนี่ยมันน่าใช้กว่ากันนะครับอ่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับเอาเด็กก่อนดีกว่าจักรพรรดิเด็กนะครับผมเราจะมาพูดถึง
Okay.
core ของจักรพรรดิเด็กกันก่อนเลยนะฮะเพื่อนในทีมแต่ละรายเนี่ยที่ติด critical เนี่ยก็จะได้เพิ่มพลังงานสองจุดนะครับผมการต่อสู้ทุกสนามเนี่ยจะเกิดขึ้นสูงสุดสี่ครั้งนะครับผมก็คือจะได้พลังงานมาตามนั้นนะฮะและเอฟเฟกต์ขั้นสูงเนี่ยในรอบแรก damage ulti ของฝ่ายตนเองเนี่ยเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับโอ้นี่ก็คือทำให้ฝั่งตัวเองเนี่ยรุนแรงมากๆนะเพราะ ulti เพิ่มมาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมีการไป พี วี พี ให้ดูกันด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่า core จักรพรรดิเด็กเนี่ยมันเป็นอะไรทำอะไรได้บ้างแล้วก็ skill ของมันนะครับ ulti ของจักรพรรดิเด็กเนี่ยจะโจมตีต่อเนื่องห้าครั้งต่อศัตรูทุกรายในแนวนอนนะครับแล้วก็สร้าง damage หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำให้เป้าหมายที่เราตีเนี่ยติด stun หนึ่งรอบแล้วก็มีโอกาสติดบทขยี้สองรอบติดบทขยี้ก็คือทำ damage เพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวผมจะ stun ด้วงแล้วกันแล้วเดี๋ยวดูนะครับว่าจะติด บทขยี้กี่ตัวนะครับอ่าติดบทขยี้สองตัวนะครับตอนนี้แล้วเมื่อกี้สังเกตที่ลูกไฟนะครับว่าเมื่อเวลาจักรพรรดิเด็กตีแล้วติด stun เนี่ยจะได้ลูกไฟเพิ่มมาสองลูกนะครับ ไอ้ดูทัซึมากิผมบ้างนะครับปึ๊บ ulti ไปนี่ได้ลูกไฟเพิ่มมาอีกสองลูกอันนี้ก็คือ core ของจักรพรรดิเด็กนั่นเองนะเพื่อนคีบปุ๊บลูกไฟเด้งเพื่อนคีบปุ๊บลูกไฟเด้งนะแบบนี้ก็เลยทีเดียว อ่าเพื่อนคีบปุ๊บลูกไฟเด้งแต่เขามีจำกัดนะว่าเขาจะใช้ได้กี่รอบนะครับผมไม่ใช่ว่าได้ตลอดนะได้ตลอดนี้ก็โกงเกินแล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวบาคุซันกันดีกว่าก็ต้องบอกกันเลยว่าบาคุซันเนี่ยมันไม่สามารถสุ่มในตู้ได้นะเขาไม่เอามาเข้าตู้นะครับผมเนี่ยใครที่ไปสุ่มไอ้ตู้อัญเชิญเนี่ยผมบอกเลยว่าเขายังไม่เอาเข้านะอย่าไปสุ่มนะครับสุ่มไปมันก็ไม่มีทางได้นะครับอ่าวิธีเดียวที่จะได้ก็คือเราต้องเติมนะครับผมเติมเท่านั้นนะครับผม pay to win นั่นเองนะครับนะครับนี่เติมปุ๊บเราจะได้รับเศษของบาคุซันนะครับเขาจะมีเศษของบาคุซันให้นี่เห็นไหมเศษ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 เราเติมมาปุ๊บเราจะได้เศษครบปุ๊บแล้วเราก็ไปแลกตัวได้นะครับซึ่งผมก็ไม่ได้เติมไงเพราะว่าผมไม่มีตังค์ครับแต่ถ้ามีตังค์เนี่ยผมก็จะอยากจะเติมนะเพราะว่าผมอยากจะได้ตัวบาคุซันนะครับเพราะมัน skill มันก็ค่อนข้างน่าสนใจนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดู skill กันเลยดีกว่านะครับ skill นี้ก็เป็น skill damage ธรรมดาโจมตีทั่วไปนะครับ ฆ่าหมีกลางตัว skill นี้ก็น่าสนใจนะครับเมื่อเวลาบาคุซันเนี่ย skill ulti ออกไปเนี่ยจะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยติดกระดูกแตกเป็นสีเหลืองจะทำให้เพื่อนเนี่ยทำ damage กับตัวที่บาคุซันเตะเนี่ยเพิ่มมา หนึ่งร้อย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนเราทำ damage กับตัวนั้นไปแล้วปุ๊บสถานะสาหัสเนี่ยก็จะหายไปนะครับก็คือทำ damage ได้แค่รอบเดียวนะครับมันจะไม่เหมือนกับกระดูกแตกของหน้ากากหวานที่หน้ากากหวานเวลาต่อยปุ๊บได้ติดกระดูกแตกและเวลาเพื่อนมาต่อยซ้ำไอ้ตัวที่ติดกระดูกแตกติดไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะหายครบ turn ของมันแต่ว่าตัวเนี้ยมันจะติดแค่ turn เดียวนะครับสถานะไอสาหัสนะครับแล้วก็นี่เป็น passive ของมันครับในฝั่งศัตรูเนี่ยหากศัตรูมี damage ภายในเนี่ยตัวเองเนี่ยก็จะเข้าสู่สถานะกระหน่ำนะครับผมเข้าสู่สถานะกระหน่ำก็คือ damage จะสูงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่น่าสนใจไม่แพ้กับไอ skill ฆ่าหมีกลางตัวเนี่ยก็คือพลังทารุณขั้นต้นหรือว่าคอของมันนั่นเองนะฮะคอของมันเนี่ยดูแล้วมีความแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับเรามาดูเอฟเฟกต์ของคอดีกว่านะครับผมเอฟเฟกต์ขั้นต้นขนาดเริ่มต่อสู้เนี่ยจะได้รับพลังงานสามจุดนะครับคือมาถึงเนี่ยมันจะมีให้สามจุดใช่ไหมแล้วเราได้มาอีกสามจุดเป็นหกแล้วเราทุกรอบเนี่ยเราจะได้โบนัสพลังเพิ่มอีกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับผมเท่ากับตาแรกเนี่ยเราจะมีพลังงานเจ็ดโดยที่ไม่ต้องไปลุ้นว่าเอ้ยมันจะคิหรือเปล่าเหมือนจักรพรรดิเด็กนะครับผมแล้วก็มีเอฟเฟกต์ขั้นสูงนะครับผมเมื่อขนาดเริ่มต้นเนี่ยฝั่งตนเองเนี่ยทั้งหมดจะติดผลกระหน่ำฝั่งตัวเองทั้งหมดนะทุกตัวนะครับหกตัวในฝั่งตัวเองติดผลกระหน่ำหนึ่งรอบก็คือ damage เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับถ้าเอาไปยืนคู่กับราชาน่านฟ้าเนี่ยก็จะเพิ่มอีกราชาน่านฟ้าเพิ่มอีกปุ๊บแล้วก็บาคุซันเพิ่มอีกโอ้โหไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะแค่นี้เนี่ยมันก็ทำให้โจมตีได้แรงมากๆแล้วแต่ว่าถ้าใครจะเล่นบาคุซันเนี่ยผมผมคิดว่ามันน่าจะเป็นทีมที่จบไว damage หนักนะครับผมแบบว่าจบภายใน turn สอง turn ถ้ายื้อเนี่ยมันจะสู้ไม่ไหวนะเพราะพลังงานเนี่ยมันจะได้รับสามจุดแค่ครั้งเดียวเอาไปเล่นสาย damage เนี่ยน่าจะเหมาะกับบาคุซันมากที่สุดนะครับโอเคถ้าพูดก็อาจจะยังไม่เห็นภาพเท่าไหร่มันมีให้ใช้ในคอฝึกฝนนะครับสามารถไปรีหาตัวกันได้นะผมไปรีมาได้ตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะรีหาเพิ่มอีกสักหน่อยนะ อ่าได้มาแล้วแจ๋วเลยบาคุซันครับอาเบลเลยเราจะได้รีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะขออีกสักตัวไปนี่จักรพรรดิเด็กมาด้วยไม่เอาครับผมมีบาคุซันแล้วนะฮะไปดูกันเลยนะครับผมโอ้โหด่านนี้แล้วแล้วมาด่านนี้ด้วยผมจะลองเอานี่ไงมาถึงปุ๊บทีมเราติดผลกระหน่ำทั้งหกตัวแล้วคอเพิ่มมาเจ็ดอย่างรวดเร็วแบบยังไม่ทันทำอะไรเลยนะครับที่ผมยังไม่ได้กระดิกนิ้วอะไรเลยนะเนี่ยโอเคแล้วมาดู skill ulti ของบาคุซันนะฆ่าหมีกลางตัวนะครับนี่ตัวนี้เหมือนหมีมากที่สุดเลยผมเตะตัวนี้แหละดูครับ นี่เป็นไงเอากระทืบหมัดลงดินแล้วก็กระแทกเข้าไปที่กระชายโครงติดผลกระดูกทองแบบนี้นะครับผมและผลกระดูกทองปุ๊บคู่ต่อสู้จะได้รับ damage เพิ่ม หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ว่าได้รับ damage เพิ่มแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเดี๋ยวดูนะครับ นี่ตัวนี้จะโดนหนักสุดเลยเห็นไหมพอโดนปุ๊บเนี่ยก็จะหายไปนะครับสถานะกระดูกทองนะครับโอเคแล้วเพื่อนเราเนี่ยติดกระหน่ำทุกคนเลยเห็นไหมดูดิติดกระหน่ำทุกคนไม่ใช่แบบจักรพรรดิเด็กจะติดกระหน่ำแค่ทั้งแถวของตัวเองนะครับที่ติดผลกระหน่ำนะแต่ว่าบาคุซันเนี่ยติดผลกระหน่ำทุกตัวนะครับโอเคเนี่ยสังเกตว่าพอ turn ต่อไปปุ๊บอ่าเราก็ได้เพิ่มมาแค่หนึ่งคอเท่านั้นนะครับจากบาคุซันครับ เตะเข้าไปที่ชายโครงติดสาหัสไปแล้วยังไงจังหวะนี้โอ้โหเหมือนตัวผมจะแข็งแกร่งไม่พอนะครับสู้ไม่ไหวนั่นเองไม่มีตัวล้วงหลังนะครับไม่มีตัวล้วงราชาใต้ดินนะครับ เอือโดนต่อยตายโอเคก็ประมาณนี้แหละ skill ของบาคุซันนะครับคือมันจะทำให้เพื่อนติดผลกระหน่ำแล้วก็ได้คอมาแบบรวดเร็วมากๆแบบยังไม่ต้องทำอะไรแล้วก็ได้คอมาใช้แล้วนะครับโดยที่เราไม่ต้องลุ้นอะไรเลยนะแล้วก็มี skill ที่ติดผลสาหัสสากรรจ์นะครับซึ่ง ผมว่าบาคุซันเนี่ยมันก็ไม่ได้โหดถึงขั้นแบบว่าเอามาแทนจักรพรรดิเด็กได้นะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใช้งานแตกต่างกันนิดนึงนะเพราะว่าถ้าจักรพรรดิเด็กเนี่ยสมมติถ้าเราไปสู้ พี วี พี แล้วเราเจอคิงใช่ไหมแล้วคิงอีกฝั่งหนึ่งอ่ะเปิดก่อนคือ speed จักรพรรดิเด็กช้ากว่าแล้วคิงเปิดก่อนปุ๊บเนี่ยเราจะไม่มี core ใช้เลยนะครับเพราะว่าเราจะมี core สามคิงเปิดปุ๊บเราเหลือหนึ่งแต่ถ้าจักรพรรดิเด็กเราตีภายในครั้งเดียวแล้วไม่คีเนี่ยคือทั้งทีมเนี่ยจะไม่ได้ใช้ core เลยนะครับเพราะว่ามันจะไม่มี core ใช้แต่ถ้าเราใช้บาคุซันเนี่ยมันจะสามารถแก้ทางคิงได้ประมาณหนึ่งนะครับเพราะมาถึงเราจะมี core อยู่เจ็ดซึ่งต่อให้ทีมเราช้ากว่าคิงของอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเมื่อคิงของอีกฝั่งหนึ่งใช้ ulti มาเราก็ยังมี core อยู่ห้าเราสามารถใช้ ulti ได้สองตัวนะครับซึ่งมันก็จะแก้ทางคิงตรงนี้นี่เองถ้าใครเจอคิงเนี่ยผมว่าอาจจะใช้บาคุซันเนี่ยอาจจะดีกว่าใช้จักรพรรดิเด็กนะแต่ว่าถ้าทีมของเราเนี่ยเร็วกว่าคิงหลายตัวเนี่ยผมคิดว่าก็ควรจะใช้จักรพรรดิเด็กนะครับผมคือมันแตกต่างกันนะความสามารถอะมันแตกต่างกันนิดนึงนะครับเราต้องแยกให้ออกนะว่าเราควรจะใช้ตัวอะไรไปสู้กับใครนะครับแต่ skill ของบาคุซันมันก็น่าสนใจตรง
Okay.
ulti นี้ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าเมื่อเราเตะไปปุ๊บเนี่ยจะทำให้เพื่อนเราเนี่ยพลังโจมตีเพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะมันเยอะมากๆนะครับมันเยอะมากๆเทียบกับกระดูกแตกของหน้ากากหวานเนี่ยกระดูกแตกของหน้ากากหวานเนี่ยจะคือจะทำ damage เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าบาคุซันเนี่ยหนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ จริงๆมันแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะหน้ากากหวานถ้ายังไม่อัพขึ้นห้าดาวนะครับถ้าอัพขึ้นห้าดาวแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับและคิดดูบาคุซัน หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าบาคุซันเนี่ยจะอยู่แค่รอบเดียวไงแต่ว่าหน้ากากหวานเนี่ยมันจะอยู่ทั้งหมดเนี่ยสองรอบแต่บาคุซันมันอยู่แค่รอบเดียวก็จริงแต่มันก็โคตรแรงเลยนะฮะอีกทั้งยังมีแบบติดกระหน่ำด้วยนะทำให้ทั้งทีมเนี่ยบ้าพลังกันไปเลยนะครับผมผมว่ามันเหมาะกับทีมเน้นเน้นจบไวมากกว่านะโอเคส่วนคลิปนี้เนี่ยก็ไม่มีเลยแล้วเพราะว่าผมจะกะที่จะมารีวิวบาคุซันกับจักรพรรดิเด็กเนี่ยว่าคอเนี่ยมันแตกต่างกันตรงไหนนะครับควรจะเลือกใช้อะไรทุกคนอาจจะเห็นแนวทางขึ้นมานิดนึงแล้วใช่ไหมหรือว่าไม่เห็นอะไรเลย โอเคเอ้ยอย่ามายืนบัง ยืนบังบดบังรัศมีความเท่หมดพวกหอยทากเนี่ยก็จบกันแล้วนะครับกับคลิปนี้ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่อง protae ด้วยนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าถ้ายังมีส่วนวันนี้ผม protae คงต้องลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมครับจุ๊บจุ๊บ